สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง Pepstermine อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จริงๆเนี่ยเราจะไม่ดูเรื่องชาร์ตหรือเรื่องกราฟ หรือว่าพูดถึงในเรื่องของข่าวสารใดๆนะครับ วันนี้จริงๆกลับมาที่ในเรื่องของ Basics 101 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะอาจจะเป็นการโชว์หรือว่าการสอนนะครับในเรื่องของว่าถ้าเราอยากเริ่ม trading เนี่ยหรือเริ่มลงทุนเนี่ยเราควรจะทำอะไรก่อน อาจจะขอโทษทีว่าบางทีพวกวิดีโอ basic เนี่ยที่ออกไปแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงต้องดูอันไหนก่อนจริงๆผมว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยดูอันไหนก่อนก็ได้ แล้ว ผมว่าปล่อยให้เวลาไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เวลาคุณได้ดูค่อนข้างวิดีโอค่อนข้างครบแล้วเนี่ยน่าจะเอามาเชื่อมต่อกันได้ว่าเราควรจะดำเนินการวางกลยุทธ์ของเราในเรื่องการทำ trading ของเราอย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆโดยการตั้งชื่อว่าเรียกว่า The Investment Log นะครับ โดยชื่ออันนี้เนี่ยคือการที่เราจะเป็นการ <coughs> บันทึกเทรดของเรานะครับ หรือว่าเป็นการเก็บข้อมูล คอย track หรือว่าคอยติดตามเทรดที่เราเปิดเอาไว้อยู่ ก็สำหรับเทรดเดอร์ที่เริ่มต้นนะครับ อันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่แนะนำมากๆเลยนะครับ ว่าถ้าเราอยากจะเริ่ม trading แล้วเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยจริงๆไม่ควรที่จะลงเงินจริงก่อน อย่าเพิ่งลงเงินจริงก่อน เพราะว่าถ้าลงเงินจริงไปแล้วเนี่ยแล้วก็หุ้นมันตกหรือว่าทุกอย่างมันร่วงแล้วเนี่ยเราจะค่อนข้าง emotional เราจะ panic แล้วเราก็จะขายทุกอย่างทิ้งหมด เราก็จะเสียตังค์ไปเยอะมากๆเลยดังนั้นเนี่ยในการที่เรา สร้างสิ่งที่เรียกว่า investment log เนี่ยก็เป็นตัวที่เราได้มีการหนึ่งคือ track หรือว่าเก็บข้อมูลเรื่องของเทรดของเรา แล้วได้มีการเรียกว่าเป็นการซ้อม trading ของเราด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับคนเริ่มต้นแล้วกันที่เหมือนเราไม่เคยลงเงินก่อนแล้วกัน แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เราควรจะ ลงเงินดีไหม หรือว่าเราควรจะเริ่มลงเงินเมื่อไหร่ การสร้าง investment log อันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นในหน้าจอเนี่ยคือเป็นการแนะนำที่ว่า คุณควรที่จะเริ่มด้วยการสร้าง log อันนี้ขึ้นมานะครับ investment log อันนี้ขึ้นมา โดยภาพรวมว่าเทรดของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ว่าเรียกว่าเป็นการ mock up แล้วกันเรียกว่าเป็นการเสมือนจริงนะครับอย่าให้สมมติว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นเทรดแล้วเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงเงินจริงนะครับสร้าง log นี้ขึ้นมาก่อน ซ้อมด้วยการสร้าง log อันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ลองลงเทรดลองบันทึกเทรดแต่ละเทรดแล้วก็เสมือนว่าอันนี้เป็น account trading ของคุณนะครับ แนะนำเลยว่า ถ้าคุณจะทำ investment log เป็นการซ้อมหรือว่าเรียกว่าเป็นการ pilot การ trading ของคุณนะครับแนะนำว่าควรจะทำไปอย่างน้อย ปีหนึ่งเต็มๆนะฮะปีหนึ่งเต็มๆเนี่ยลองทำ investment log อันนี้ดู แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาดูซิว่าหลังจากปีหนึ่งแล้วเนี่ยตกลงคุณได้เสียเงินไปเท่าไหร่ หรือว่าคุณได้สร้างกำไรรายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากปีหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาคุณทำ investment log อันนี้ของคุณแล้วเนี่ย แล้วคุณกลายเป็นว่าหลังจากปีนี้นะ performance ของคุณค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วคุณค่อยตัดสินใจทีหนึ่งว่าโอเค คุณพร้อมที่จะเริ่มลงเงินจริงหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ investment log อันนี้เป็นวิธีดีมาก ๆ เลยที่เป็นการเริ่มต้นซ้อมในการเข้าสู่โลกของ trading ไม่ว่าเราจะเทรดอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทองหุ้นคริปโตอะไรก็ตามนะครับ เพื่อบันทึก performance ของคุณนะครับ แล้วทำนี้ไปปีหนึ่งเต็ม ๆ เลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าหลังจากปีหนึ่งคุณพร้อมที่จะลงเงินหรือยังนะครับ สำหรับเทรดเดอร์ทั่วไป ที่อาจจะเริ่มลงเงินแล้ว หรือว่าเริ่มเทรดบ้างแล้วเนี่ย investment log อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญในการที่เราจะสามารถ track แล้วก็ คอย monitor trade ของเรานะครับในแต่ละวัน อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ day trading นะครับนี่เป็น log สำหรับว่าให้เราคอยบันทึกว่าแต่ละเทรดของเราที่เรามีเปิดเอาไว้อยู่แล้วเนี่ย มันไปถึงไหนแล้ว มันติดลบมากน้อยแค่ไหน มันบวกมากน้อยแค่ไหน เราควรจะขายออกไหมหรือว่าคืนนี้เราควรจะซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละคอลัมน์แล้วกันนะครับว่าแต่ละคอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ยผมใส่อะไรไว้บ้างนะครับ อันนี้เป็นตัว mock up เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป็นเงินเงินจริงที่ลงนะอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับที่ทำเอาไว้ว่าแต่ละคอลัมน์มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายสุดเลยนะครับ ด้านซ้ายสุดเลยเนี่ย ผมก็จะแบ่งเป็น category ของ asset class หรือว่าสิ่งที่ได้ลงเอาไว้นะซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ อันแรกก็คือในเรื่องของหุ้น US อันที่ 2 คือหุ้นจีนนะครับ อันที่ 3 คือหุ้นไทย อันที่ 4 คือ commodity อย่างเช่นทองเงินนะครับว่าจะเป็นลิเธียมยูเรเนียมอะไรก็ว่าไป สุดท้ายก็จะเป็นตัว category ของ crypto นะครับ เสร็จแล้วใน category แล้วเนี่ยในแต่ละคอลัมน์ผมก็จะใส่ตัว ticker เอาไว้ตัวสัญลักษณ์หรือตัว symbol ว่าแต่ละ category เนี่ย มีตัวไหนบ้าง ระหว่างนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเทรดอันไหนที่กำลังเปิดอยู่เรียกว่า open trade ละกันนะครับที่กำลังเปิดอยู่ดำเนินการอยู่นะครับ ก็จะว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ อันที่เป็น0 0จริงไม่นับก็คือ 1 0 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 ประมาณ 13ถึง14 เทรดที่กำลังเปิดอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นแถวที่เรียกว่า units units ก็คือว่าเรามีจำนวนหุ้น กี่ตัวของ symbol นี้หรือว่าของหุ้นอันนี้ เรามีกี่ unit เรามีกี่หน่วยนะครับนี่ก็คือง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ ต่อมานี่คือในเรื่องของราคาหรือว่า entry price ก็คือว่าวันที่เราซื้อนะครับวันที่เราซื้อนี่เราซื้อหุ้นอันนี้เนี่ยที่ราคาไหนนะก็บันทึกเอาไว้ ราคาต่อมาก็คือว่าตัว current price ว่าแล้วปัจจุบันราคามันอยู่ที่ไหน ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะแนะนำว่าควรจะอัปเดตทุกวันนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะ แปรงฟันก่อนที่เราแต่งตัวก็คอย อัปเดตนะครับคอยจดไว้เลยว่าโอเค แต่ละวันแล้วเนี่ย เทรดของเราเนี่ยราคาไปถึงไหนแล้วนะครับอัปเดตทุกวันเนี่ยอันนี้คือต้องบอกสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราต้อง monitor performance ของแต่ละเทรดมองแต่ละเทรดเนี่ยเหมือนเป็น business project แต่ละอัน ว่าแต่ละ project แล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับก็เลยในเรื่องของ current price หรือราคาหน้าปัจจุบันเนี่ยควรอัปเดตทุกวันนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือจะให้เห็นในเรื่องของ entry value อันนี้คือมูลค่ารวมว่าจาก โดยรวมหน่วยทุกหน่วยที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยในตลาดยกตัวอย่าง KRE คือตัวที่เป็น ETF ของธนาคารนะครับ มี 50 หน่วยต่อหน่วยเนี่ยตอนนั้นเข้าที่ 44 บาทจุด03นะครับ แต่นั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยเราลงเริ่มต้นเนี่ยไปที่ 75,000 กว่าเหรียญนะครับ ทีนี้ต่อมาคอลัมน์นี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัว current value นะก็คือในเรื่องของณเอาแล้วปัจจุบันแล้วเนี่ยมูลค่าของเทรดนี้อยู่ที่เท่าไหร่นี่ก็เห็นว่า 79,000 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของคอลัมน์ถัดไปนี้ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นในเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ว่าแล้วเทรดปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าลงกี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าคุณไม่รู้หรือว่าไม่แน่ใจกับสูตรที่ต้องใส่ในแต่ละกล่องแล้วเนี่ยอย่างไรก็ฝากทักเข้ามาใน comment section ได้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้สูตรให้นะแต่ก็เป็นสูตรตรงไปตรงมาว่าราคาอย่างนี้ราคา 79,000 บาทแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 75,000 บาทเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้คือเห็นในเรื่องของมูลค่าเม็ดเงิน ว่าระหว่าง current value เนี่ยกับ entry value เนี่ยห่างกันกี่บาทกี่พันบาทอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าในกลุ่มของ US ตอนนี้ณปัจจุบันแล้วเนี่ย มูลค่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยมีอยู่ 2 เทรดนะครับ อันนึงคือ KRE อันนึงคือ MMM นะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของ category ของ US ก็เพิ่มขึ้น 2% กว่า โดยมูลค่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ สีฟ้าจริงๆก็เป็นการรวมมูลค่าของส่วนที่เป็น entry value ของกลุ่มหุ้น US กับในเรื่องของ current value หรือว่า value ปัจจุบันของหุ้น US นะครับ อันนี้เราก็ทำกับทุก category เลยนะครับว่าจะเป็น US จีน ไทย commodity หรือ crypto นะครับไล่ทำไปในแต่ละ category ที่เราทำเราไม่จำเป็นต้องเทรดทุก category นะครับก็แล้วแต่ว่า category คุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็ได้รวม category ได้รวมมูลค่าของแต่ละ category นะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นสามารถเห็นว่าทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยณวันแรกนี่ลงไป 1.3 กว่าล้านนะครับ ตอนนี้ value ก็อยู่ที่ประมาณ 1.3 กว่าล้านเช่นกันนะครับ value หรือมูลค่ารวมปัจจุบันแล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นจากตอนที่เราเป็น entry level เท่าไหร่นะครับ เพิ่มขึ้นประมาณเกือบ 3%โดยเม็ดเงินประมาณ 40,000 กว่าบาท 40,000 บาทนะครับ อันนี้คือคิดว่าเรียกว่าเป็น template หรือว่า โครงสร้างพื้นฐานของการทำ investment log นะครับก็คือว่าทุกวันเนี่ยก็คอยอัปเดตว่าเราราคาก็อย่าลืมว่าจดเราตอนเราซื้อเนี่ยเราซื้อที่ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย แต่ละวันเนี่ยปัจจุบันนี้ราคามันไปถึงไหนแล้วนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่าในแต่ละวันแล้วเนี่ยหุ้นหรือว่าเทรดที่เราเปิดเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับ เราก็จะดูว่าตัวที่มันดีเราก็อาจจะปล่อยให้มันดีดีกว่า หรือว่าเราพอใจกับกำไรไหม หรือว่าตัวที่มันไม่ดีเราจะต้องมาดูในเชิงหรือว่าทำไมมันไม่ดีเพราะอะไร เป็นเรื่องของข่าว เป็นเรื่องของเทรนด์หรือเป็นเรื่องของอะไรนะครับ อันนี้คือโดย basic เลยโดยภาพรวมแต่นี้มันก็จะมีdetail เพิ่มขึ้นนะครับอาทิเช่นว่า ในส่วนของเปอร์เซ็นต์นี้ก่อนละกัน เปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงถ้าเราอยาก มีข้อมูลเพิ่มขึ้น หรือว่าเห็นภาพรวมเพิ่มขึ้น เราก็อาจจะสามารถดูซิว่าเอาแล้วในเรื่องของมูลค่าของ value ของหุ้น US ที่เรามีอยู่เนี่ยเทียบกับมูลค่ารวมมันคือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่ก็คือแค่เป็นตัวเลขของมูลค่าของหุ้น US รวมของเราหารด้วยมูลค่ารวมของ portfolio ของเราทั้งหมดเลย ก็จะเห็นตามเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็สามารถเอามา plot เป็นกราฟได้นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นชาร์ตที่ดีว่าเราก็จะเห็นภาพรวมว่า ลองซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมว่าอ้าวแล้วปัจจุบันแล้วเนี่ย สัดส่วนที่เรามีในส่วนของที่เป็นว่าเป็นหุ้น US เทียบกับคริปโตเทียบกับหุ้นจีนสีเขียว เทียบกับหุ้นไทยเทียบกับ commodity อย่างทองเนี่ยอยู่สัดส่วนที่เท่าไหร่ แล้วมันสอดคล้องกับในเรื่องของ macroeconomics หรือว่าสถานการณ์ของ financial ของโลกหรือเปล่า ว่าณปัจจุบันนี้เราควรจะ มี commodity มากกว่า หรือเราควรจะมีหุ้น US มากกว่านะครับจะเห็นชัดเจนว่าณ moment นี้เนี่ยจะเห็นว่าเลยว่า เนื่องจากว่าหุ้น US ก็ ขึ้นสูงไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยแน่นอนว่า portfolio เนี่ยก็เป็น portfolio ที่เอากำไรจากหุ้น US ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ เอากำไรจากส่วนของคริปโตออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เตรียม portfolio พร้อมที่จะรองรับส่วนของในเรื่องของเงินที่อาจจะไหลเข้าในเรื่องของทอง ถ้ามันเข้าในเรื่องของ recession นะครับ คือสัดส่วนนี้ก็จะควรจะสอดคล้อง หรือควรจะสะท้อนในเรื่องของกลยุทธ์ของการเงินที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ สอดคล้องกับในเรื่องของ micro ทั้ง micro และ macro economics ของในเรื่องของโลกการเงิน ของโลกทั่วโลกด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นกลุ่มไหนหรือว่า asset อันไหนที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับ โอเคก็ นอกจากนั้นเนี่ยก็จริงๆก็จะมี บางรายละเอียด ซึ่งบางรายพวกนี้เนี่ยก็คุณก็อาจจะลองตัดสินใจดูว่าเอ๊ะจำเป็นหรือเปล่าหรือไม่จำเป็นนะครับ จะเห็นว่าบาง symbol เนี่ยก็จะมีสีเช่นสีม่วงหรือสีแดงนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นตัวเตือนนะครับสำหรับว่าอ้าวแล้ววันนี้เนี่ยแต่ละสีแล้วเนี่ยเราควรจะต้อง take action อะไรกับมันมั่งหรือเปล่าในของแต่ละเทรด จะเห็นว่าถ้าเป็นเริ่มจากนี้ก่อน ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยมักจะเป็นเทรดที่เพิ่งเริ่มซื้อนะครับที่เทรดที่เพิ่งเริ่มซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเทรดที่เราเพิ่งเริ่มซื้อแล้วเนี่ย ราคาเนี่ย ยังอยู่ในแกนที่ยอมรับได้หรือเปล่า ในเรื่องของเทรนด์ยังอยู่ในเทรนด์ที่เรามองว่ายังเป็น up trend หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวสัญญาณเตือนว่าถ้าในกรณีที่เราซื้อเทรดใหม่ไปแล้วเราเปิดเทรดใหม่ไปแล้วเนี่ยแล้วราคามันได้ร่วงหรือราคามันได้ตกต่ำกว่า trend line หรือว่าเส้นแนวรับแนวต้านอะไรที่เรามองไว้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะควรจะพร้อมที่จะ cut loss หรือว่าตัดมันทิ้งออกไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวสี บางอันบางทีเนี่ยผมก็จะมีตัวที่เป็นสีหรือว่าเป็นสีเหลืองแล้วกันนะสีเหลืองเนี่ยก็เป็นตัวที่อาจจะเป็นตัวลายหุ้นที่เราอยากจะได้ แล้วมันอาจจะมีราคาที่อาจจะ อยู่ในโซนที่เริ่มที่จะอยากจะซื้อแล้วราคาที่น่าสนใจแล้วนะครับนี่เป็นตัวเตือนที่ว่าถ้ามันมีเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ยก็ควรจะค่อนข้างดูอย่างใกล้ชิดประมาณหนึ่งนะครับ สีแดงเนี่ยก็คือใกล้มากๆเลยสีแดงเนี่ยจะเป็นตัวที่เหมือนกับว่า ผมจะใส่สีแดงในเชิงของว่า ตัวที่สมมติว่าเราอยากได้มากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยมันเกือบจะอยู่ใน ราคาที่เราพร้อมซื้อแล้ววันนั้นนะครับ เราก็จะใส่เป็นคำเตือนสีแดงไปเลยนะ ส่วนสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใส่สีเขียวไว้ แต่ถ้ามันมีสีเขียวแล้วเนี่ยสีเขียวเขาจะเป็นตัวที่เหมือนกับว่าวันนี้เราต้อง take action นะครับ ถ้าสมมติว่าbar bar เป็นสีเขียวนะครับแปลว่าวันนี้เราต้อง take action แล้วเราก็จะจดว่าเราต้อง take action อะไรเนี่ยในคอลัมน์สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ที่เรียกว่าคอลัมน์เรียกว่า action เลยนะครับ ซึ่งคอลัมน์ action เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น 2แต่ผมไม่รู้ว่า ผู้ชมเห็นป่ะโอเค แบ่งเป็น2คอลัมน์ก็คือ buy กับ sell นะครับ ถ้าตัวไหนที่เป็นสีเขียวแล้วเนี่ยแปลว่าวันนั้นเนี่ยเราต้องมีการ take action ที่จะซื้อหรือขาย ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ก็โน้ตเอาไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นค่อนข้างตัวที่ทำให้เตือนเราว่า เราก็จะสบายใจด้วยว่าถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นสีเขียว ก็ไม่ต้อง take action อะไรสบายใจได้ปล่อยวางนะครับ มาดูอีกวันหนึ่งนะครับว่าเรามีโน้ตอะไรที่เป็นสีเขียวหรือเปล่านะครับก็อันนี้ สุดท้ายก็จะมีนิดนึงในเรื่องของว่ามันก็อาจจะดีที่ว่า แต่ละ category เนี่ยที่เราลงเทรดเอาไว้แล้วเนี่ยเราอย่างน้อยอาจจะบันทึก เรียกว่าเป็นผมใช้คำว่า top line strategy คือกลยุทธ์หลักของ asset class นั้นว่า asset class นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้น US หรือว่า commodity หรือ crypto หุ้นจีนหรือหุ้นไทยแล้วเนี่ย มันอยู่ในช่วงของ macro strategy อะไรหรือ economic strategy อะไรนะครับ กลยุทธ์อะไรที่เราสามารถสรุปได้ภายในประโยคเดียวเนี่ยที่ทำให้เราถึงเริ่มที่จะซื้อหรือเริ่มที่จะขายหรือเริ่มที่จะจับตามอง asset class อันนี้นะครับอย่างเช่นในเชิงของผมยกตัวอย่างว่าตอนนี้หุ้น US ผมก็จะใส่ว่าอ่ะรอ market correction เชื่อว่ามันวิ่งขึ้นไปสูงมากแล้วก็จะรอให้ราคามันย่อตัวลงมา commodity ก็คือ monitor ง่ายๆนะครับส่วนในเรื่องของคริปโตเนี่ยจะเห็นว่า monitor channel ก็คือว่าดูในเรื่องของระดับราคาของตัว Bitcoin ว่ามันจะ break ไปที่ด้านบนหรือว่า break ลงมานะครับในส่วนของตัวสีเขียวเนี่ยเมืองจีนแล้วเนี่ยเมืองจีนเนี่ยก็ง่ายก็คือว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆ ในเรื่องของข่าวหรือในเรื่องของ fundamental ของ เศรษฐกิจของจีนหรือหุ้นจีนเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเทรนด์แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของจีนเนี่ยอยู่ในหมวดของ QE คือ quantitative easing รัฐบาลกำลัง inject เงินเข้าไปใน economy เพื่อกระตุ้นในเรื่องของการให้ เศรษฐกิจของจีนฟื้นฟูกลับมาแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เรา กล้าที่จะถือหรือกล้าที่จะซื้อหุ้นของจีนนะครับ รวมถึงการดูเทรนด์ที่มันเป็นค่อนข้างดูเทรนด์ที่เหมือนกับว่าเนี่ยก็เขียนไปว่า bottom base form ก็คืออาจจะเป็นเทรนด์ของหุ้นจีนที่ดูเหมือนมันก็น่าจะ bottom แล้วนะครับก็ จะประมาณนี้มันก็จะมีdetail เล็กน้อยนิดนึงที่อยากแชร์ก็คือว่าสมมติว่าเราซื้อ และสมมติว่าผมยกตัวอย่าง สมมติว่าเราซื้อเหรียญคริปโต Matic ไปแล้ว1,000เหรียญ นะครับที่จุด73จุด73เซนนะครับอันนี้โทษทีอันนี้หน่วยนี้เป็นเซนนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งนี่เราซื้อ และสมมติว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยเราไปซื้ออีก 500นะครับเราไปซื้ออีก 500 บาท500โทเค็น500 500หน่วย นะครับที่ สมมุติว่าจุด90 ทีนี้เนี่ยผมก็จะใส่ตารางอันนี้เอาไว้นะครับ อันนี้เป็นตาราง เขาใช้คำว่า weighted average ก็คือว่าสัดส่วนของพันโทเค็นที่เราซื้อ Matic ไปที่ราคานี้ แล้วเราได้ซื้อเพิ่มอีก 500 ที่ราคานี้นะครับ อันนี้เนี่ยใช้สูตรในเรื่องของ ค่าเฉลี่ยได้นะครับ weighted average ได้นะคำนวณว่าแล้วถ้าเราซื้อเพิ่มอีกสมมติว่าซื้อเพิ่มอีก 500 โทเค็นที่ราคาแบบนี้ ราคาเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็เอาราคาเฉลี่ยเนี่ย ไปใส่เข้าไปกลับไปในเรื่องของตัวที่เป็น entry price เพราะว่าถ้าเราเพิ่มเหรียญปุ๊บแล้วเนี่ยในเรื่องของ entry price ของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็ อย่างที่บอกอันนี้เนี่ยเป็นหรือว่าเป็น investor log หรือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ขอสรุปว่าสำหรับเทรดเดอร์คนใหม่ที่ไม่เคยเทรดมาก่อนแล้วเนี่ยควรจะซ้อมหรือว่าเป็นการซ้อมนะครับ ซ้อมในการลองสร้างเทรดทำเทรดไม่ว่าจะเป็น category ไหนก็ตามนะครับ แล้วควรจะลองบันทึกแต่ละเทรดทุกวันนะครับ แล้วก็ใช้ investment log อันนี้เป็นการ monitor performance ของเรา แล้วแนะนำว่าลองซ้อมดูนะครับทั้งปีเลยนะครับ1ปีเต็มๆ แล้วดูซิว่าหลังจากปีเต็มๆแล้วเนี่ยเรา success หรือไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ ถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วก็ควรจะบันทึกเอาไว้ว่าเออเป็นเพราะว่าอะไรเราทำอะไรถูกหรือว่าถ้าเราทำไปแล้วปีหนึ่งแล้วก็สมมติเงินหายไปหมดเลย เราก็จะได้เรียนรู้เหมือนกันว่าเออแล้วเราทำอะไรผิดไปนะครับ เราควรจะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์หรือเปลี่ยนแปลงวิธีการของเราอะไรยังไงบ้างนะครับ แนะนำไม่ควรลงเงินจริงจนกระทั่งเราได้ทำ investment log ไปแล้วลองซ้อมดูไปแล้วปีหนึ่งเต็มๆแล้วเราได้กลับมา เรียกว่า เงินเพิ่มมากกว่าเงินลดแล้วกันนะครับ สำหรับเทรดเดอร์ทั่วไปที่อาจจะมีเทรดเปิดขึ้นบ้างเนี่ยก็แนะนำว่าทำ investment log เพื่อรวบรวม ทั้งในเรื่องของบันทึกในเรื่องของราคาเทรดของคุณในแต่ละ category นะครับรวมถึงในการเห็นภาพรวมของเทรดเพราะว่าถ้าสมมติคุณเทรด asset class หลาย ๆ อันไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้น US ก็ว่าไป เป็นการเห็นภาพรวมของเทรดอันนั้นนะครับ และเป็นการบันทึกเทรดนะครับ เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์เป็นนิสัยมากกว่าที่เราจะดูภาพรวมและ performance ของเรา แล้วเป็นการโน้ตเอาไว้ด้วยว่าในเรื่องของกลยุทธ์ของเราที่เรามีว่าทำไมเราถึง ลงหุ้นอันนี้แล้วทำไมเราถึงเล่นในเรื่องของหุ้นแกงนี้อะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของ housekeeping bookkeeping ที่ดีนะครับนี่ที่ดีนะครับ ที่เราสามารถเหมือนกับว่า organize หรือว่าจัดเทรดของเรานะครับ แล้วก็มันก็จะเตือนเราด้วยว่าถ้าสมมติว่าเราพร้อมที่จะซื้อเพิ่มหรือพร้อมที่จะตัดทิ้งนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้ได้ช่วยแนะนำนะครับสำหรับทั้งเทรดเดอร์คนใหม่แล้วก็เทรดเดอร์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีเหมือนกับว่าวิธีการที่เราจะเรียงหรือว่าเราจะ organize หรือเราจะบันทึก เทรดของเราให้เหมาะสมให้เหมือนกับว่า มีสัญญาหรือว่า มีเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับในการทำ trading หรือว่าในการใช้ชีวิต trading ที่ดีนะครับก็วันนี้ขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอเร็วๆต่อไปเนี่ยจะกลับมาพูดในเรื่องของราคาบิตคอยน์เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็มีการ ย่อตัวลงของราคา แต่ก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนได้ ชื่นชมหรือว่าได้ชอบกับวิดีโอ Basic101 อันนี้นะครับ ในเรื่องของ Investment Log แล้วก็ขอให้ทุกคนเทรดอย่างปลอดภัยนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากช่วยไลค์กับฝากช่วย subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ